แม่ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวโมจิไปก่อนป้าพ่อไปซื้อของกัน พ่อไม่มีแรงแล้วลุกนะโมจิ ปากันเถอะแม่โมจิปากันเถอะแม่ไม้
คนดู
แม่หัวเห็ด ปกติแม่โคตรจะหัวเห็ดเลยเนอะ แม่หัวเห็ดอะ แม่โคตรหัวเห็ดเลยทุกคน อีอ้อยช่วยด้วยช่วยด้วย
สามความคือมันแค่สุด อ่อน
อายากุสะ
แต่มันก็เหมือนข้าวหรือ
มายกสักฉัน นั่นไงร้านอาหารแม่ดูสิ โมจิชอบมากๆเลย เด็กหญิงโมจิชอบแบบนี้มากๆ จะกินอะไรดีลูกแม่จะเลือกนะ อืมอันนี้ค่ะเออขอบคุณค่ะไป จะกลับบ้านกันเถอะลูกโมจิ
แก้ว
จะกลับบ้านกันเถอะลูกโมจิ
พ่ออย่าเป็นอะไรอีกเลยนะจ๊ะ
พ่อฉันล้มปวยล้มป่วย
ขวัญ่ใจไม่ดีเลย
พ่อของฉันก็ได้ล้มป่วย
ขวัญไม่อยู่ไทยแล้ว พี่แค่อย่าทิ้งขวัญไปไหนเลยนะจ๊ะ
พ่อของฉันก็ได้ล้มป่วย โมจิ พ่อมาดู
ฟ้าแม่ฟื้นแล้ว
โมจิ พ่อ เดี๋ยวซูมหน้าไป โม
แม่เป็นไงบ้างพี่ขวัญ
ให้ผมพ่อ
หมอบอกว่าปลอดภัยแล้ว ออกจากห้อง ไอ ซี ยู ตั้งแต่เมื่อวานตอนหัวค่ำ
เดี๋ยวตันโมตัดผมให้ดี
ใหญ่ขนาดเนี้ย จะมีปัญญาจ่ายเหรอพี่
ๆ พ่อ เลย เออแกไปเอายามาสิ
นั่นสิ พี่ก็ลืมนึกไปเลย
เขาเก็บเงินแพงๆมา
ฮ่าฮ่าฮ่า
พวกเราตายแน่พี่ขวัญ
ทุกคน มีผู้เราขอเล่นด้วยใจโอ้ยคุยมาบ้านพี่พ่อบอก
เดี๋ยวฟ้าไปคุยกับพ่อเอง
เออหนึ่งคน จะเลือกอะไรกัน
ฟ้า
พ่อเป็นยังไง พ่อเป็นยังไงบ้างล่ะแม่
แม่แก้ว หิวน้ำไหมจ๊ะ
พ่อเป็นยังไงบ้างแม่
แม่แก้วเจ็บ
จะไปแพ้
หรือปวดตรงไหนหรือเปล่าจ๊ะ
เขาจะแพ็คบินเลย
บอกขวัญนะ
นอนบิน
ขวัญจะได้ไปบอกหมอ
นอนแบบบินบินก็ได้นะ ขออนุญาตนอนบิน
ว่าไงจ๊ะแม่แก้ว
นอนบิน อ่ะ เอ้ยอย่านอนบินเดย์เฮ้ยทำนั่นดิ
จะบังคับกล้ามเนื้อใบหน้าได้ต่างๆ เช่น การกิน การเคี้ยว และการพูด
มีแค่สิงโตทุกคน โมจิ พ่ออยู่ พ่ออยู่สวรรค์หรือยังคะ ไปเล่นกับหมีภู โอ๊ย เสียใจมากๆ ไปเล่นกับหมีภูดีกว่า หมีภูหมีภู
พี่คะ
หมีภู
หนูมาสอบถามเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ เอ่อหมายถึงค่ารักษาพยาบาลใช่ไหมคะ
หมีภู หมีภู
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องรอให้การรักษาเสร็จสิ้นก่อนนะคะแล้วก็จะประเมินให้ทราบอีกสามวันค่ะ
หมีภู หมีภู
แล้วค่าใช้จ่ายจะเยอะไหมคะ
หมีภู
ไหนจะค่าห้องอีก
ขอโทษนะที่ฉันเรียกหมี
ทำไมไม่ให้พักห้องรวมคะ
หมีภู
โทษนะคะ
อะไรเหรอโมจิ เล่นด้วยกันไหมหมีภู ไปสิไปเล่นสนามเด็ก
ไม่ต้องกังวลนะคะค่าใช้จ่ายมีเครับผิดชอบอยู่แล้ว
ขอแม่เธอก่อนไหม โหพ่อ นั่นพ่อเธอเหรอ หมีภู เออ ตัวแค่ตัว แม่ หนูขออนุญาตไปเล่นกับ
สารวัตร
หนูจะเล่นกับหมีภู หมีภู หนูจะไปเล่นกับหมีภู
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นางเอกชื่อหมีภู เล่นด้วยกันไหมหมี
สารวัตร
เออเราให้เล่นอันนี้นะหมี โอ้โหนายตัวสูงกว่าฉันอีกนะหมีภู
ขวัญบอกสารวัตรแล้วไม่ใช่หรอ
เรียกหมีภูสิเรียกหมี
ว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือจากสารวัตร
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
สนุกไหมหมี
ก็ขวัญเห็นเอกสาร เห็นลายเซ็นของสารวัตร
สนุกไหมหมี
นี่ขวัญ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันเนี่ยจะเป็นคนจ่าย
หมี ไปเล่นสไลเดอร์กัน
สารวัตร
พูดจริงๆ
ตัวสอง
แล้วใครล่ะคะ
ตัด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  นี่ฟ้าใสขอเล่นหน่อยน้องหลบพี่
อะไรคะสารวัตร
อ้อหมีโพงสนุกหมีภูสนุก หมี เอ่อหมีภูปะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะอย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะคะบ๊ายบายเออ
นะ สวัสดีค่ะ
คอมเมนต์
สวัสดีจ้ะ อาเพชร
โอ้ย
น้าจะขอโทษด้วยนะที่น้าไปสาย
คอม
โอ้ยก็มัวแต่เลือกของอยู่นั่นทำไมต้องเดินตั้งแต่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ
แล้วแม่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ดีขึ้นยัง
คอมเมนต์อุ้ย
ดีแล้วค่ะเพิ่งออกจากห้อง ไอ ซี ยู เมื่อคืน
คอมเมนต์มาด้าน
ยินดีด้วยนะ ดีจริงๆเลย
คอมเมนต์
เดี๋ยวจะไปดูห้องลูก
คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะคะ บ๊ายบาย
นี่
ตอนจบท่าแตก
ยิ้มน้อยยิ้ม